มาดูวิธีการแพ็คเก็บอุปกรณ์ว่ายน้ำกันค่ะ เมื่อล้างตากเสร็จแล้ว ก็ได้เวลาเก็บลงกระเป๋าแล้วนะ เริ่มด้วยบอร์ดเลยค่ะ ยัดลงไปก่อนเลย เสร็จแล้วเนี่ยบอร์ดต่อค่ะ มีทั้งหมด 6 บอร์ดนะ แล้วก็ตามด้วยของเล่นค่ะ เป็น sinking toy นะคะ ก็คือเป็นของเล่นที่จมน้ำนั่นเอง ตามด้วยของเล่นที่ลอยน้ำก็คือพวกเป็ดพวกปลาทั้งหลายนะคะ เสร็จแล้วก็ตามด้วยของเล่นเหมือนเดิม แล้วก็แว่นกันแดด แล้วก็เป็นหนังสือปลาค่ะ ทุกอย่างยัดใส่กระเป๋า เมื่อเตรียมเสร็จแล้วยัดใส่กระเป๋า paddle ค่ะ paddle ยังไม่ใช้นะคะ ก็เอาวางไว้ก่อนนะคะ ต่อไปเป็นแว่นว่ายน้ำค่ะ แพ็คลงไป ยัดลงไปเลย เยี่ยมค่ะ เสร็จแล้วก็จะเป็นบาร์เล็กนะคะ เมื่อทุกอย่างเก็บเรียบร้อยแล้ว paddle เอาไว้ทีหลังนะคะ เราก็เอา noodle ใส่เข้าไปค่ะ แล้วก็บาร์ค่ะ แล้วก็เตรียมแค่นั้นเอง เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ขอบคุณมากๆ